ครับผมเต้ซีสันพีนะครับวันนี้ยังอยู่ที่ Guangzhou นะครับ เดี๋ยวจะไปต้องเดินเที่ยวช่วงกลางคืนสักหน่อยนะครับ ไปที่ไหนเดี๋ยวไปดูนะผมอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้านะครับ MRT สาย 6 สถานีช้างบันนะครับ 6/22 สถานีที่จะไปคือสถานีเบจิงลูนะครับ 6/11 โอเครถมาแล้ว ขึ้นรถกันครับโอเคครับถึงแล้วนะครับสถานีเบจิงลูนะครับนั่งมา 11 ป้าย เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนทางออกบีนะครับ เดินเข้าทาง Tmall นะครับห้างนี้แลดูมีของกว่าห้างที่ผมมาคราวก่อนนะ ท็อปทอยครับแวะไป survey หน่อย ของราคาดีมากเลย นี่ตรงนี้น้องหมีเนยครับ มีคู่ชินจังเลยนะครับนี่ครับของแท้ครับป๊อปมา ป๊อปมาป๊อปมาที่โคคอลเลกชัน มาเรียบร้อยหนึ่งรายการครับเสื้อแจ็คเก็ตนะครับกันลมกันฝนนะครับฝากคุณภรรยาละร้าน gift shop ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กนะครับ ดูอะไรนี้เรื่อยๆนะกันนะครับบรรยากาศรวมๆห้างนี้ใหญ่อยู่นะใช้ได้เลย ร้านของเล่นกันต้องแวะเข้าไปดูซะหน่อย โมเดลนะครับ ตู้เกมครับตู้เกม ใส่อุลตร้าแมนนะครับ โยกได้ด้วย ของเยอะอยู่นะครับโอเมก้าครับ มาอีกร้านแล้วครับขึ้นมาอีกชั้น เฟี้ยวจริงๆ บรรยากาศรอบๆขึ้นมาอีกชั้นนะครับเริ่มมีของกินแถวนี้ ทั้งหมดมี8ชั้นนะ แต่ก็มีของขายอยู่บ้างนะครับ souvenir market ของน่ารักเลยนะ ได้มาอีกแล้วครับของที่ระลึกนะสะสมไปเรื่อยๆก่อน โอ้ร้านนี้งานหนังครับงานฝีมืองานคราฟสวยมากพวงกุญแจสวยเลยครับ ข้อมือนะครับสร้อยข้อมือ ร้านเบเกอรี่นะอร่อยอยู่นะ โอเคครับส่วนของ Tmall น่าจะจบเท่านี้แล้วกันนะครับจะไปไหนต่อก็ดูต่อช็อตหน้าแล้วกันนะครับ